อยากรู้สิอ่านอะไร ประโยคนี้ดีมาก จงให้เกียรติความสำเร็จของตัวเอง โอปราห์วินฟรีนะบอกไปว่า ยิ่งคุณชื่นชมและยินดีกับชีวิตมากเท่าไหร่ คุณจะได้พบกับเรื่องที่น่ายินดีมากขึ้นเท่านั้น อ่ะ จริงของจริง จริงแท้แน่นอน ถ้าเรายิ่งรู้สึกดีกับสิ่งใดค่ะ คุณจะยิ่งได้รับสิ่งนั้นมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณรู้สึกขอบคุณเงินที่คุณมี ขอบคุณการงานที่คุณมี ขอบคุณครอบครัวที่น่ารัก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสิ่งต่าง คุณรู้เปล่า คุณจะหลับไปพร้อมกับความรู้สึกที่มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ เต็มอิ่ม แล้วคุณจะส่งคลื่นความถี่แบบนี้ออกไป แล้วดึงดูดความถี่แบบเดียวกัน ก็คือความมั่งคั่ง ความเต็มอิ่ม ความอุดมสมบูรณ์ มันอาจจะมาในรูปแบบของโอกาส เงินทอง ผู้คน connection ได้หมด ดังนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่นุ้ยทำประจำเลยเนาะ ทุกวันเลยคือการ gratitude หรือการขอบคุณซาบซึ้ง สำนึกรู้คุณสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เพื่อให้สิ่งนั้นขยายและเราได้รับและได้มันมากขึ้น ลองเอาไปทำดูนะ ได้ผลยังไงแล้วมาเล่าให้ฟังด้วยจ้ะ